เปิดเงินเดือนของพระราชินีและเจ้าคุณพระและท่านผู้หญิงและคุณหญิง หนึ่ง พระราชินีสุทิดา ยศพลเอกหญิง เงินเดือน เจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยสี่ บาท เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ยศพลโทหญิง เงินเดือน เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาท สาม ท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาถวชิรพัทธ์ ยศพลตรีหญิง เงินเดือน หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท สี่ คุณหญิงชยุตรา วชิรภัทรโสภา ยศพลตรีหญิง เงินเดือน หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท ห้า คุณหญิงประภัสสร วัชรหทัยภัทร ยศพลตรีหญิง เงินเดือน หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท เจ็ด คุณหญิงสุทัตตาภักดิ์ บริรักษ์ภูมินทร์ ยศพลตรีหญิง เงินเดือน หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท แปด คุณหญิงนฤมลสัมผัส ยศพลตรีหญิง เงินเดือน หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท และรายชื่อคุณหญิงที่มียศพันเอกหญิง เงินเดือน ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบหก บาท มีคุณหญิงอนุสรา สุขสวัสดิ์วัชราภรณ์ คุณหญิงพรทิพย์ โสภิณสุภพันธ์ คุณหญิงภัทรียา ภัทริยาลงกรณ์ คุณหญิงมนัสยา ทิพยวชิรภักดิ์ คุณหญิงศศิธร สิริวชิรภักดิ์ คุณหญิงสังวาลย์ สิริวชิรภักดิ์ คุณหญิงกรองทอง สิริวชิรภักดิ์ คุณหญิงจันจิรา สิริวชิรภักดิ์ คุณหญิงฐานิดา สิริวชิรภักดิ์ สรุปคือ เงินเดือนที่มียศพลเอกหญิง เงินเดือน เจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยสี่ บาท ที่มียศพลโทหญิง เงินเดือน เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาท ที่มียศพลตรีหญิง เงินเดือน หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท ที่มียศพันเอกหญิง เงินเดือน ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบหก บาท ซึ่งเป็นยศล่าสุดที่ถูกแต่งตั้ง แต่ว่ายศก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆค่ะ